รับประกันได้เลยครับว่าตรงปกอย่างที่พวกผมแจ้งอย่างแน่นอนนะครับ ได้เป็นคนที่เจ้าของเก่าดูแลดีประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้แน่นอนนะครับรถมือเดียวป้ายแดงโครงสร้างเดิม100%นะครับสีดำฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แม็กนัมจากการ PRO AUTOCAR นะครับมีรถตู้ Premium 11ที่นั่งนะครับน่าใช้เข้ามาใหม่ 1 คันครับวันนี้เป็น Toyota Majesty 2.8 Standard นะครับรถปี 2020 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงโครงสร้างเดิม100%นะครับสีดำฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่น Standard นะครับใครชอบภายในสีครีมสะอาดสะอาดนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับรถตู้ Majesty ออปชั่นต่างๆมันมีอะไรบ้างสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง PRO AUTOCAR ด้วยนะครับหากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรียบร้อยนะครับมาชมกันได้เลยฮะ Toyota Majesty 2.8 นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Standard หรือว่าตัวรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับแต่ออปชั่นเขาไม่น้อยเลยนะครับนี่ครับดูด้านหน้าได้เซ็นเซอร์รอบคันมีหมดนะครับไฟตัดหมอกต่างๆไฟ daytime running light ไฟหน้านี่คือเหมือนกับรถตู้ Alphard Vellfire เลยนะครับส่องสว่างแน่นอนนะครับแล้วคันนี้มันเป็นรถตู้ Premium ยังไงนะครับโครงสร้างเขาใหญ่มากๆนะครับนั่งสบายนั่ง 11 คนได้แบบ Premium สุดๆไปเลยนะครับหรือบางคนจะแต่งภายใน Premium เป็น VIP ก็ได้นะครับแต่ถ้าชอบเดิมๆของเดิมก็ขับดีอยู่แล้วนะครับสีดำฉ่ำๆเลยครับเป็นดำมุกเงาๆเลยนะฮะโครงสร้างเดิม 100% นะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับ นี่ฮะกระจังหน้าต่างๆโครเมียมทุกชิ้นเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยมาดูเรื่องของล้อแม็กกับสเปคยางกันนะคันนี้ใช้ยางกู๊ดเยียร์ยางปีใหม่อยู่นะครับยางแค่ปีเดียวเองนะครับเป็นยางปี 2024 235 60 R17 นะครับแล้วล้อแม็กเป็นล้อแม็กอันรอยปัดเงานะครับมันก็จะมีรอยมาบ้างเล็กน้อยนะเนี่ยถือว่าบางๆเลยนะครับไม่เยอะมากส่วนช่วงล่างนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับ ช่วงล่างดีมากครับขับดีขับสนุกนะครับนั่งสบายนะครับคนขับก็ขับดีคนนั่งก็ถือว่านั่งสบายมากๆนะครับ แล้วก็แชสซีช่วงล่างเดิมๆเลยกระจกหูช้างเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟ LED ตรงนี้นะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับ นะฮะ แผงข้างประตูต่างๆนะเนี่ย ความ Premium คือมันจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ใครชอบรถภายในสีครีมนะครับตัว standard ได้สีครีมสวยๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับให้ดู คานบนเสากลางต่างๆนะครับต้องตอกกลมชัดเรียงสวยแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม marking ตรงเสากลางยังอยู่ครบนะครับ สภาพดีสภาพเดิม ต้องบอกว่าโครงสร้างเดิม 100% นะครับ เพื่อนๆซื้อกับทางการ PRO AUTOCAR นะครับ ดูรีวิวให้ชอบครับ ดูให้ใช่พร้อมซื้อนะครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆได้รถตรงปกตามที่ผมแจ้งอย่างแน่นอน ในวิดีโอเป็นยังไงตัวจริงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เราไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมใดๆนะครับ เรารีวิวจากรถสภาพจริงนะครับออปชั่นมีอะไรบ้างเราก็จะพยายามอธิบายให้หมดนะครับ แต่ว่าหลักๆคือโครงสร้างต้องเดิมรถเพื่อนๆซื้อไปได้ตรงปกอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับข้างในสวยงามมากเกียร์ออโต้ จอกลางต่างๆมีครบหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับสำคัญมากคือสติกเกอร์เพจตัวถังนะครับ ต้องไม่มีการลอกแกะออกไปนะครับ สภาพดีสภาพสวยเลย ประตูสไลด์นะครับ แต่ว่าไม่ไฟฟ้านะ นี่ครับ ประตูสไลด์ธรรมดาสองข้างเลย แล้วก็เป็นประตูดูดนะครับ ดูเม็ดอาร์กัน นี่ โหเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะ บางคนเขาจะไม่ค่อยดูตรงนี้กันนะครับสติกเกอร์ตรงนี้สำคัญมากนะบางทีมันหายไปแสดงว่ารถอาจจะมีอุบัติเหตุเข้ามานะครับ แต่ว่าเนี่ยคือของเดิมเขา เพื่อนๆเรามีทีมช่างจากกู Inspection จากวันดูคาอะไรอย่างเงี้ยครับของรถดนใจเงี้ยมาตรวจสอบสภาพให้ มีใบการันตีให้นะครับเพื่อนๆสบายใจได้ครับรถทุกคันผ่านการตรวจสภาพแล้ว ฝ่ายซื้อเข้ามาก็คือการันตีโครงสร้างในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เรามีทีมช่างที่เป็นเขาเรียกว่าบริษัทกลางนะครับ มาตรวจสอบก็คือได้การันตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ จะได้สบายใจกัน นี่ครับเบาะ11ที่นั่งก็จะมีข้างหน้านั่งได้3ใช่ไหมตรงนี้2คนแล้วก็แถวหลังอีก4นะครับ เป็นรถตู้ Premium ได้เลยนะเนี่ย ดูดิ กว้างขวางนั่งสบายมีไฟต่างๆครบรอบคันนะครับ สีครีมมันก็ดีอย่างหนึ่งครับมันเป็นรถที่ ดูใหม่นะครับ แล้วก็มันสะอาดตานะครับ เนี่ยตามพื้นต่างๆนะมีพรมเรียบร้อย น็อตประตูต่างๆนะครับนี่ประตูสไลด์ก็คือเดิมๆเลย สไลด์ปิดมือนะ นี่ เป็นประตูดูดนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ไฟฟ้านะตัว standard นะฮะมาดูเรื่องของล้อแม็กกับสเปคยางกันยางข้างหลังก็จะเป็นยางกู๊ดเยียร์สเปคเดียวกันยางปี24ทั้ง4เส้นเลยนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันหมดนะครับล้อแม็กก็ฝั่งนี้ ริ้วรอยน้อยหน่อยนะครับและข้อดีคันนี้คือมันเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ ด้านท้ายครับไฟท้ายมาเจสตี้เป็นตัว L แบบนี้เลยนะครับสวยงามมากตอนคืนเปิดไฟเนี่ยไฟทับทิมไฟหรี่อย่างเงี้ยสวยงามเขาก็ดีไซน์ออกแบบเนาะสวยงามมาก มีเซ็นเซอร์ท้าย4จุดเซ็นเซอร์หน้า2จุดนะครับ สภาพดีสภาพสวยเลยแล้วก็ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายเปิดธรรมดานะ มาเจสตี้เขาจะไม่ทำฝาท้ายไฟฟ้านะเพราะว่าฝาท้ายมันหนักนะครับ นี่ มาดูโครงสร้างกัน นี่ครับน็อตเดิมหมด ซ้ายขวาตะเข็บต่างๆนะครับเนี่ยดูโครงสร้างของทางนั้นได้เลยครับ การันตีได้หมดนะครับสองข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็เบาะเขาสามารถพับได้นะครับนี่ก็ถ้าไม่ใช้ก็คือพับแขวนขึ้นไปนะครับก็จะได้เป็นรถ Premium หน่อยๆคือแบบว่า เนี่ยนั่ง4คน5คนสบายๆนะข้างหลังก็จะเป็น4ที่นั่งใช่ไหม4 5 6 7 8 9 10 11 11ครบนะครับแล้วก็เนี่ยพรมมาเจสตี้เดิมๆเลย ครับแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านใต้นี้นะครับมียางอะไหล่ก็ดูแชสซีเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับข้างล่างถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างดีมากนะครับถ้าเดิมๆก็ถือว่าวิ่งดีอยู่แล้วนะครับมันหนึบมากๆนะครับก็ถึงบอกว่าไม่แปลกใจทำไมเป็นรถตู้ที่คนใช้เยอะนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับจากป้ายแดงมันล้านปลายๆเนาะตอนนี้มันก็เหลือแค่ล้านต้นๆแล้วนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากแล้วตอนนี้นะครับยางหลังฝั่งขวาครับยางกู๊ดเยียร์สเปคเดียวกันนะครับยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้น ถือว่ายางยังใหม่ครับซื้อไปก็พร้อมใช้งานนะสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยงามมากๆเลย สภาพดีนะครับแล้วก็ประตู สไลด์แต่ไม่ไฟฟ้าเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ใครที่ไม่ชอบระบบไฟฟ้าเยอะๆนะครับก็ตัดออกไปได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามันประตูไฟฟ้าธรรมดานะ แต่ว่านี่ให้ดูเม็ดอาร์คประตูเม็ดอาร์คนะครับเนี่ย คานบนเสากลางต่างๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะ นะครับพวกมือจับประตูนะครับต่างๆก็ คือคันนี้มัน130,000แต่ว่าสภาพด้านในผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะ เดิมๆเลยครับ ประตูฝั่งคนขับนี่ดู เดิมทุกชิ้น สติกเกอร์ไซส์ลมยาง เม็ดอาร์คฝั่งคนขับนี่เห็นไหม เดิมอยู่ครบหมด คือเขาเรียกว่าการันตีโครงสร้างเดิมได้ทุกจุดเลยนะครับสำคัญสุดคือเรื่องของโครงสร้างผมก็จะพูดอยู่เสมอนะว่าโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันว่าเดิมนะครับ ตรงไหนมีทำสีเก็บสีเราแจ้งครับแต่ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุนะครับเราจะการันตีหมดเลยตรงไหนรถมันมีเก็บสีเยอะเราก็จะแจ้งนะครับแต่คันไหนสวยก็คือบอกว่าสวยจริงๆนะครับนี่กระจกออโต้คู่หน้าครบนะครับ สภาพโดยรวมสวยกุญแจ push start เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าห้องเครื่องของเจ้า Toyota Majesty มีอะไรบ้างนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงนะเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับคันนี้ไปชมกัน ฝาโปร่งนะครับก็ นี่ดู สติกเกอร์ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดสติกเกอร์มอก.ส่วนฝากระโปรงเป็นไง นี่ครับน็อตเดิม น็อตเดิมหมดแล้วก็เนี่ยครับแก้มเดิม สภาพดีสภาพสวยนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับเดิมหมดเลยคานต่างๆนี่น็อตเดิมแก้มเดิมซอกด้านในเดิมนี่คานไฟหน้าไม่เคยถอดนะครับ คานทุกชิ้น ตรงตาม จุดของเขา การันตีโครงสร้างเดิมทั้งหมดครับลงไม่ชนหนักไม่พิวข้ามแม่น้ำท่วมการันตีไม่แท้ คือคันนี้ที่การันตีได้เพราะว่าเราตรวจสอบสภาพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทางร้านทางเราก็ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีทีมช่างจากบริษัทกลางมาตรวจสอบอีกนะครับ ก็คือรับประกันได้เลยครับว่าตรงปกอย่างที่พวกผมแจ้งอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยซอกด้านใน เบ้าโช้คต่างๆตะเข็บต่างๆซีลเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่เพื่อนๆดูได้เลยฮะแล้วก็ น้ำมันเครื่อง เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับใสแจ๋วขนาดนี้นะครับน้ำมันเครื่องดีเซลปกติมันต้องดำกว่านี้ใช่ไหมดูดิดูความใสเขาดิ ทั้งยางก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ นี่น้ำมันเบรกก็สภาพดีใสแจ๋วนะครับกรองอากาศเดิมๆน้ำยา coolant ปลูกน้ำมัน power ต่างๆนะครับปั๊ม ABS เดิมอยู่ครบหมดนะครับ ก็ สภาพดีสภาพสวยครับเราการันตีโครงสร้างเดิมได้หมดนะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมทุกอย่างการันตีได้นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีตกแต่ง modify ใดๆนะฮะได้เป็นคนที่เจ้าของเก่าดูแลดีประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้แน่นอนนะครับอันนี้ไม่ได้พูดแบบเวอร์ๆนะซื้อไปแค่เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับถึงระยะต่อไปก็คือเข้า maintenance ต่อคันนั้นก็พอแล้วนะครับเพราะเจ้าของเก่าดูแลไว้ดีมากๆนะครับใครซื้อไปก็โชคดีนะฮะคันนี้เดี๋ยวมาไปชมนะครับว่าเจ้าด้านในคันนี้มีออปชั่นมีอะไรบ้างตัว Majesty Standard นะฮะชมกัน คันนี้ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม นี่เชื่องเนื้อติด 2.8 เนี่ยมันเป็นเครื่องเดียวกับตัว Toyota Revo อะไรพวกนี้ครับมันจะเป็นเครื่องเดียวกันหมดเลยเครื่องของตัวพวกคอมพิวเตอร์เครื่อง2008อ่ะเครื่องตัวเดียวกันหมด นะฮะ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ ช่วงล่างดีครับแล้วก็มีเทอร์โบเนาะเพราะว่าดีเซลต้องมีเทอร์โบอยู่แล้วไม่งั้นเหยียบไม่ออก เสียงเทอร์โบเสียงทุกอย่างก็คือมาครบหมดทุกอย่างโอเค ตัว Standard ก็จะมี blind spot mode นะครับกระจกมันเป็นตัวเตือนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมี cruise control นะครับ แต่ว่ายังขาดพวกไฟ ambient light ประตูสไลด์ไฟฟ้าพวกนั้นยังไม่มีนะครับแต่ว่าตรงนี้มันสามารถใส่เพิ่มได้นะครับเพราะว่าราคาตัว Standard กับตัวที่มันเป็นตัวท็อปอ่ะมันต่างหลายแสนนะครับออปชั่นพวกนี้มันใส่แค่ไม่กี่หมื่นเองบางคนจะซื้อตัว Standard ไปแต่งเพิ่มอ่ะเยอะมากนะครับเพราะว่าขาย Majesty มาเยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ราคาที่ประหยัดนะครับกับไมล์แค่130,000มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ ไมล์131,000 กิโลนะครับรถเพิ่งเข้าศูนย์130,000มานะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้แค่1,000 โลนะครับ ก็ เจ้าของเก่าดูแลรถดีนะครับดูจากคอนโซลได้คอนโซลเป็นหนังใช่ไหมก็พลาสติกขึ้นรูป สภาพดีรถเป็นปี 20 ก็ 4 ปีเข้า 5 ปีนะครับ เจ้าของเก่าก็ดูแลดีพอสมควรนะเนี่ยมันจะมีกล้องหลังในตัวด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีกล้อง360องศานะครับถามว่าจำเป็นไหมก็แล้วแต่ชอบครับแต่ถามว่าสมรรถนะแทบไม่ต่างกันเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างแค่ออปชั่นด้านในละนะครับแต่ถ้าใครชอบตัวเบาะครีมดูแลง่ายๆนะครับ ระบบไฟฟ้าน้อยๆนะตัว Standard ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับเพราะว่าเกียร์เดียวกันแล้วก็พวงมาลัย multifunction สองฝั่งครบเหมือนกันนะครับก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ ก็โอเคมากๆเลยครับ รถสภาพดีนะครับประวัติศูนย์ตรงแล้วก็ไมล์แท้แน่นอนอันนี้รับประกันนะครับ ทุกอย่างก็คือตรงตามแจ้งนะครับเพื่อนๆดูจากรีวิวได้เลยครับทุกอย่างก็ รายงานสภาพจริงนะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ผมไปสรุปได้ก็ให้ฟังกันนะครับไป Toyota Majesty 2.8 Standard ปี 2020 คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 1,279,000 บาทนะครับตอนนี้จะโปรโมชั่นอยู่นะครับสนใจซื้อก็ติดต่อมาที่ Pro Auto Car ได้เลยนะครับรถบ้านมือเดียวไมล์130,000นะครับประวัติศูนย์ตรงโครงสร้างเดิมทุกชิ้นนะครับเพื่อนๆถ้าดูถึงตอนนี้จะเห็นว่าผมเปิดโครงสร้างทุกโครงสร้างการันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ เพื่อนๆซื้อรถไปได้รถตรงปกตามที่ผมแจ้งอย่างแน่นอนนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับซื้อได้นะครับอยู่ไกลนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเลยถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีรถสกายยกไปส่งถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมสนใจซื้อก็ติดต่อมาที่ PROAutocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง PROAutocar ด้วยนะครับตอนนี้ YouTube เรา 150,000 Subscribe กันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับต่อไปเราจะครบ 200,000 แล้วนะครับก็ฝากกด Subscribe ติดตามมันด้วยนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเอารถคันไหนมารีวิวนะครับก็คอยติดตามกันได้เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ